สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel ของ Property หนึ่งศูนย์หนึ่ง Thailand อสังหา หนึ่งศูนย์หนึ่ง ดูรู้อยู่เป็นค่ะ
วันนี้ค่ะตาล เราจะมาตอบคำถามสำคัญ ซึ่งหลายๆคนถาม เราเห็นในกระทู้เยอะแยะมากเลย
อืม
ถ้ากู้ซื้อคอนโดไม่ผ่าน จะโดนยึดเงินไหม
เป็นคำถามยอดฮิตจริงๆค่ะพี่ เพราะว่าโดยส่วนตัวเนี่ยเพื่อนๆที่ซื้อคอนโดมิเนียมเจอปัญหาแบบนี้เยอะนะ ยิ่งเฉพาะวัยทำงานใช้เงินกันเก่งๆแบบนี้เนี่ยกู้ไม่ผ่าน อยากได้เงินคืน ไม่รู้จะถามใคร โพสโซเชียล
ค่ะ
แต่ก็จะมีเพื่อนๆที่เขาซื้ออสังหาเหมือนกันเนี่ย ก็จะมาแชร์ความเห็นตอบกันเหมือนกัน
ทีนี้ในคำตอบเนี่ยก็มีหลายคนมาตอบ แต่ไม่ได้คำตอบ วันนี้ค่ะ
อืม
อสังหา หนึ่งศูนย์หนึ่ง เราจะมาตอบให้ฟังว่าโดนยึดได้ไหม และถ้าโดนจะโดนในส่วนไหนบ้าง กลับมาที่เริ่มต้นเลยค่ะว่าการจ่ายเงินซื้อคอนโดมิเนียมเนี่ยประกอบไปด้วยเงินกี่ก้อน แล้วณจุดไหนของเวลาไหนเราจะโดนยึดก้อนไหนยังไงได้บ้าง มาทำความรู้จักกันเลยว่ามีเงินทั้งหมดกี่ก้อน
อ่า มา มาเริ่มต้นกันตั้งแต่วันแรกก่อนเลยแล้วกันนะคะ วันแรกที่เราเดินเข้ามาในโครงการ อยากได้ละ วันนั้นเนี่ย อันดับแรกต้องวางเงินจอง ก้อนที่เกิดขึ้นก้อนแรกเรียกว่าเงินจองละ ถัดมาหลังจากนั้นตาม step ของที่ หนึ่งศูนย์หนึ่ง ของเราเนี่ยเคยเสนอไป ขั้นตอนที่สองคือทำสัญญา พอทำสัญญาเสร็จปุ๊บ ถัดมาผ่อนดาว พอผ่อนดาวเสร็จปุ๊บ ตรวจห้อง อ่ะ อันนี้อีก process หนึ่ง ไปเจอค่าใช้จ่ายตัวสุดท้ายคืองวดโอนกรรมสิทธิ์เป็นงวดสุดท้ายนะคะ
ซึ่งถ้าเรามีเงินโอนนะคะ ก็เราก็ไม่น่าจะโดนยึดอะไรก็แล้วแต่ ดังนั้นเนี่ยวันนี้เงินก้อนที่เราจะพูดถึงเนี่ยมีทั้งหมดสามก้อนด้วยกัน ไม่รวมเงินก้อนสุดท้าย เริ่มมาที่เงินจองเลยค่ะ
ใช่ เรา เรามาแบ่งกันอีกสัก อีกเรื่องนึงนิดนึงละกันค่ะ การที่เราจ่ายจองและสัญญาแค่นี้ก่อนเลย มันจะเกิดขึ้นสำหรับโครงการที่เขาเป็น ready to move
อือหือ
ก็คือพร้อมและสร้างเสร็จนานและสามารถจองวันนี้ทำสัญญาเสร็จปุ๊บไปโอนกรมที่ดิน ถัดมาย้ายเข้าอยู่ได้เลย เพราะตึกมันเสร็จแบบแล้ว เอ่อ เสร็จไปเรียบร้อยแล้ว กับอีกแบบนึง จองและทำสัญญาและ แล้วมันต้องควักเงินจ่ายก้อนผ่อนดาวอีก สำหรับโครงการแบบนี้คือโครงการที่ยังสร้างไม่เสร็จ มันยังเป็นตึกก่อสร้างมีเครนมีเสามีอะไรอยู่มากมาย ประมาณนี้นะคะ ทีนี้วนกลับมาที่คำถามกู้ไม่ผ่านจะโดนยึดหรือเปล่า อันนี้คำตอบคือขึ้นอยู่กับบริบทของเหตุการณ์ค่ะ เหตุการณ์ทั้งสองอย่างนี้แหละไม่เหมือนกัน มาดูกันทีละตัวละกัน เริ่มที่งวดเงินจองนะคะ มันเป็นยังไงบ้าง เงินจองคืออะไรคะพี่กิฟต์
เงินจองเนี่ยเป็นเงินที่เราจ่ายให้โครงการค่ะ ตั้งแต่วันแรกเลยที่เราเข้าทำสัญญา เพื่อยืนยันว่าเราจองห้องนี้แล้วนะ จะซื้อห้องนี้แหละ ซึ่งโดยปกติแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าผู้วางเงินจองเนี่ยไม่เข้ามาทำสัญญาตามวันและเวลาที่กำหนดเนี่ย ผู้ขายหรือ developer เนี่ยสามารถริบเงินได้ทั้งหมด อันนี้เนี่ยเราต้องกลับไปอ่านเงื่อนไขในการจอง
อืม
ในทางกลับกันค่ะ ถ้า developer เนี่ยไม่พร้อมที่จะทำสัญญา ผู้ซื้อก็มีสิทธิ์ที่จะเรียกเงินคืนทั้งหมดได้เช่นกัน พร้อมค่าเสียหายนะคะ ทีนี้ในส่วนนี้มันมีกฎหมายรับรองหรือเปล่าคะตาล
มีค่ะ กฎหมายที่ว่าเนี่ยเป็นกฎหมายประมวลแพ่งและพาณิชย์มาตรา สามเจ็ดเจ็ด และ สามเจ็ดแปด เป็นยังไงเดี๋ยวเราไปลองชมกันดูนะคะ
ก็เป็นกฎหมายแพ่งนะคะที่รองรับไว้แต่ต้องยอมรับว่างงค่ะ
มันยาก
อ่ะ สรุปสั้นๆ
มันยากฟังแล้วตีความกันรัวมากเลย เอาเป็นว่าสั้นๆก่อน ข้อ สามเจ็ดเจ็ด นะคะ คือถ้าเราจองละและเข้าไปทำสัญญาปกติเลย ถ้าแบบนี้เรียกว่าสัญญาสมบูรณ์แล้วค่ะ ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้น เราสามารถไปต่อในขั้นตอนของผ่อนดาวน์ แล้วก็งวดการโอนกรรมสิทธิ์ปกติ แต่ข้อ สามเจ็ดแปด อันนี้เนี่ยชัดเจนไว้เลยว่าถ้าเราจอง แต่เราเกิดไม่ยอมไปทำสัญญา เป็นการผิดพลาดขึ้นมา ถ้าแบบนี้เนี่ยทางโครงการผู้จะขายผู้ประกอบการเนี่ยสามารถที่จะริบเงินจองนั้นได้ทั้งหมดนั่นเอง เอาเป็นว่า ถ้าหากว่าเราจองไว้แล้วเนี่ยก็ไม่ควรที่จะเบี้ยว จริงๆเหตุการณ์แบบนี้มันมีเกิดขึ้นอีกแบบหนึ่งค่ะ กรณีกลับกันที่เราคุยกันเมื่อกี้ว่า ถ้า developer ไม่พร้อม เรายกเลิกห้องได้นะ มันมีเหมือนกันค่ะพี่ อย่างเช่นสมมุติวันนี้เราเข้าไปทำสัญญาละ แต่ว่า ด้วยเหตุอันใดก็แล้วแต่ developer ไม่มีสัญญามาให้เรา ด้วยความที่ปัญหาภายในกันเองหรือเปล่า หรือยังไง ขัดข้องทางการสื่อสารหรือเปล่า และเรารู้สึกว่า เอ้ย มันไม่ใช่ละ มันไม่ professional ละ ในเรื่องแบบนี้ ขอยกเลิกห้อง แบบนี้ไม่ใช่ความผิดของลูกค้าหรือผู้จะซื้อนะคะ เรามีสิทธิ์ที่จะยกเลิกขอเงินคืนทั้งหมดได้เหมือนกัน
โอเค โดยสรุปค่ะ ถ้าจองแล้วไม่ไปทำสัญญา ยึดเงินจองได้ค่ะ แล้วถ้า developer ไม่พร้อมขอเงินคืนได้ ต่อมาค่ะ แล้วถ้ากู้ธนาคารไม่ผ่าน จะขอเงินจองคืนได้หรือไม่
อืม ไอเหตุการณ์การกู้ธนาคารมันคือเหตุการณ์ที่ผ่านจองผ่านทำสัญญามาด้วย
ดีไม่ดีผ่านดาวด้วย
ผ่านดาวด้วย แล้วมันจะไปถึงขั้นตอนที่เราจะไปกู้และเพื่อที่จะมาทำการโอนกรรมสิทธิ์ แต่มันปะตรงที่ว่าเราดันกู้ไม่ผ่านนั่นเอง
อืม
เอานโยบายปกติก่อนค่ะ developer เนี่ยจริงๆเขาไม่คืนนะ โดยนโยบายก่อนแบบนี้เหมือนกัน
จริงๆตอนนี้เราก็ต้องมองในฐานะที่เราเป็นคู่สัญญาร่วมกันนะคะ ใจเขาใจเรา developer เนี่ยเขาขายให้เราแล้ว ก็แปลว่าเขาเสียโอกาสที่จะขายให้คนอื่น ดังนั้นเนี่ยโดยตามความถูกต้องก่อน เขาก็มีสิทธิ์ที่จะไม่คืนได้ เพราะเขาเสียโอกาส เขาขายต่อให้คนอื่นไม่ได้แล้ว เพราะเขาขายให้เรามา
ดังนั้นมันจะเลยจะได้ยินประโยคกันเด็ดๆเลย ถ้าอยากได้ ไปฟ้องเอา
อืม
ไปฟ้องคืนมาสิ แบบนี้ ดังนั้นวันนี้เราจะเดินว่าตามเหตุการณ์การฟ้อง ว่าท้ายที่สุดแล้ว หลังจากที่เราไปฟ้องเนี่ย เราจะได้คืนหรือไม่ได้คืน แบ่งเป็นสองประเด็นค่ะ ประเด็นแรกเลย ว่าตามหลักกฎหมายตรงๆเลย กับประเด็นที่สองคือต้องเกิดการตีความ
ใช่เลย
นะ ลองมาดูกันก่อนตามบทกฎหมายที่เมื่อกี้เราคุยกันไปเนี่ย มันมีอยู่คำนึงค่ะ การชำระหนี้ตกเป็นพ้นวิสัย
คนวิสัยคืออะไรคะ
มันเป็นศัพท์
อืม
ศัพท์กฎหมายนะ การพ้นวิสัยคือมันเกินขีดความสามารถของเราที่จะจัดการได้แล้ว หรือที่จะทำได้แล้ว มันเกินขอบเขตที่จะทำได้แล้วเลย เรามาดูกันค่ะ มันจะมีประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา สองหนึ่งเก้า และ สามเจ็ดสอง กล่าวเกี่ยวกับเรื่องนี้เอาไว้ เป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะฟังแล้วเป็นไงบ้างคะ ยากนะ ภาษากฎหมาย แต่เดี๋ยวเราสรุปให้กันก่อนเลยละกัน ในตัวประเด็นที่หนึ่งที่เมื่อกี้เราว่าเราจะคุยกันตามสัญญาตรงๆ สรุปก่อนเลยว่าถ้าศาลตัดสินว่าเหตุผลในการกู้ไม่ผ่านของตัวลูกค้าของตัวผู้จะซื้อเนี่ย ตกข้อพ้นวิสัยขึ้นมา ถือว่าเหตุการณ์นี้หลุดเลยนะคะ ทางผู้จะซื้อเนี่ยหลุดพ้นที่จะต้องจ่ายชำระหนี้ให้กับทางโครงการ และโครงการจะต้องจ่ายเงินคืนให้ทั้งหมด
ใช่
อ่า
แต่เดี๋ยวก่อน
ประมาณนี้
มันไม่ง่ายขนาดนั้น เพราะว่าในมุมมองธุรกิจเนี่ย เอ่อ เขาก็ถือว่าลูกค้าเนี่ยมีหน้าที่ต้องบริหารการเงิน วางแผนการเงินมา ตั้งแต่วันที่ตกลงจะซื้อและเข้าร่วมสัญญา ดังนั้นค่ะเราถึงต้องมาดูที่ประเด็นที่สอง เรื่องของการตีความ
อ่ะโอเค มาดูเรื่องของการตีความนิดนึง การตีความจริงๆมันมันตีกันได้หลายแบบนะ ต่างคนต่างตีกันไป ดังนั้นสิ่งเดียวที่ ลดความเหลื่อมล้ำทางความคิดในเรื่องของการตีความตามดุลยพินิจของใครก็ตาม
คือเอกสารหลักฐาน
ถูกต้องค่ะ ตามหลักฐาน การกู้ไม่ผ่านเนี่ย มันต้องมีหลักฐานนะ ว่าสาเหตุการกู้ไม่ผ่านเป็นเพราะอะไร เอาจริงๆแล้วเนี่ย เดี๋ยวนี้คนกู้ไม่ผ่านเยอะค่ะ เป็นเพราะช้อปปิ้งเกินตัวบ้างล่ะ ใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายบ้างล่ะ วางแผนไม่เป็นบ้าง ไปเที่ยวต่างประเทศก็ใช้เงินเยอะเหมือนกัน รูดบัตรเครดิตกันกระจาย ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ย เปอร์เซ็นต์ในการติดเครดิตบูโรติดแบ็คลิสต์มันมีเหมือนกัน เพราะว่าคุณใช้จ่ายกันไม่ทันนะดังนั้น ถ้าหากว่ากู้ไม่ผ่าน และเป็นเหตุผลหลักฐานที่ว่านี้เป็นเหตุผลที่ทำให้ศาลวินิจฉัยออกมาแล้วว่าไม่เพียงพอที่จะพ้นวิสัย แบบนี้มีหนาว
ก็โดน
มีหนาวใช่ใช่ทีนี้อีกเรื่องหนึ่ง
อืม
ถ้าฝั่ง developer เขามีหลักฐานแข็งเหมือนกันในในสัญญาค่ะ ถ้าได้กลับไปอ่าน ส่วนใหญ่เนี่ย developer เขาไม่ได้เจอคุณเป็นลูกค้ารายแรก ลูกค้าที่กู้ไม่ผ่านมีเยอะ ดังนั้นเขาจะมีข้อหนึ่งอาจจะเป็นบันทึกข้อตกลงก็ได้ ที่อาจจะระบุไว้ว่า เดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้ดูนะคะ หากผู้จองซื้อมีภาระหนี้สิน หรือก่อภาระหนี้สินเพิ่มเติม นอกเหนือจากที่ได้ให้คำร้อง หรือระบุในสัญญาแล้วนั้น ทางโครงการมีสิทธิ์ที่จะยึดเงินจองและเงินดาวน์ที่ได้ชำระไปแล้วทั้งหมด โดยที่ผู้จองซื้อจะไม่สามารถเรียกร้องใดๆจากทางโครงการได้ ชัดเจน
ก็ถือว่ามีความสำคัญต่อการพิจารณาคดีนะคะ โอกาสที่เราจะได้รับเงินคืนก็อาจจะเหลือน้อยลง
อืม ถูกต้องเลยค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น บางทีเนี่ยมันอาจจะเกิดการไกล่เกลี่ยกันได้ มันมีอยู่สองทางหลัก ไม่สู้กันต่อ ก็ไกล่เกลี่ยกันได้ การไกล่เกลี่ยนี้ก็ดีเหมือนกันนะคะ มันเกิดขึ้นบ่อยด้วย เพราะว่าบางทีเราตกลงกันได้ว่า อาจจะแบบยึดบางส่วน คืนบางส่วน อย่างเช่น ยึดจอง คืนสัญญา คืนดาว แบบนี้ก็มีเหมือนกัน
แต่ถ้าสมมติผู้ซื้อนะคะ พอจะเขาเรียกว่าอะไร เหมือนกับต้องเตรียมตัวไว้ว่า เอ้ย เรายังไม่ได้ผ่านการ pre-approve ดังนั้นเนี่ย เป็นไปได้ไหมที่ผู้จะขายจะระบุลงไปในสัญญาไว้ให้เรานิดนึงว่ากรณีเราไม่ผ่านการอนุมัติสินเชื่อเนี่ย ขอให้โครงการคืนเงินเราบางส่วนเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงการพิพาทกันในภายหลัง ซึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ควรจะทำณวันที่เราลงมือเซ็นเอ่อ เซ็นชุดจอง
อ่า เรียกว่าเราวางแผนไว้แล้วล่ะ แล้วเราก็รู้แหละว่า เอ๊ะ เราอาจจะผ่านหรืออาจจะไม่ผ่านคุยกันตรงๆ ถ้าทางฝั่งของผู้จะขายหรือ developer เนี่ย ยินยอมระบุลงสัญญาเลย แบบนั้นถือว่าเซฟเรา และเราก็ไม่ผิดสัญญาระหว่างกันด้วย โอเค เรามาคุยอีกหนึ่งเรื่อง อันนี้เป็นเกร็ดความรู้น่าสนใจเหมือนกันค่ะ คือเรื่องของ งวดเงินดาว ผ่อนดาวที่ว่าเนี่ยแหละ ผ่อนดาวคืออะไรคะพี่กิฟต์
เงินดาวนะคะคือเงินงวดผ่อนรายเดือนก่อนที่จะโอนกรรมสิทธิ์โดยถือเป็นส่วนหนึ่งของค่าห้องซึ่งถึงแม้โครงการจะระบุไว้ในสัญญาว่าสามารถริบได้ทั้งหมดเมื่อผู้ซื้อผิดสัญญานะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันริบไม่ได้เพราะว่าอะไรเพราะว่าในทางกฎหมายเนี่ยถือว่าเงินดาวคือเบี้ยปรับค่ะและเบี้ยปรับที่กำหนดเนี่ยเป็นจำนวนเงินตามมาตราสามเจ็ดเก้า ระบุไว้ว่าถ้าเบี้ยปรับสูงเกินส่วน แปลว่า เงินจำนวนนี้มันเยอะเกินไปเนี่ยศาลมีอำนาจที่จะลดลงให้เหลือเป็นจำนวนที่เหมาะสมได้แปลว่าศาลจะพิจารณาได้ว่าอาจจะคืนได้บางส่วน
อืม เดี๋ยวเรามาดูมาตรา สามเจ็ดเก้า กันนิดนึงค่ะว่าคืออะไร สรุปเลยละกัน เมื่อกี้ฟังภาษากฎหมายงงอีกละ สรุปสั้นๆ ถ้าเราเบี้ยวจ่าย ก็ริบ นะคะ แต่จะริบเท่าไหร่อะไรยังไง ก็ว่ากันอีกทีที่ศาลนั่นเอง คุยกันมาตั้งยาว สรุปภาพรวมเลยละกันค่ะ เพราะเมื่อกี้เนี่ยเรามียึดยึดคืนคืนอะไรกันอยู่ เอาสั้นๆ Developer จะสามารถริบได้ ถ้าเราจองแต่ไม่เข้าไปทำสัญญา เงินก้อนจองโดนริบทั้งก้อนค่ะ ส่วนเงินก้อนคืนบ้าง สำหรับการกู้ไม่ผ่านนะคะ ถ้าหากว่าศาลวินิจฉัยออกมาแล้วว่าเหตุผลในการกู้ไม่ผ่านของเราเนี่ย ตกเป็นเรื่องพ้นวิสัย เกินขอบเขตแล้วนี่ ถ้าแบบนี้เงินจองเงินสัญญาเงินผ่อนดาว Developer ต้องคืนให้กับทางลูกค้าทั้งก้อนเหมือนกันค่ะ
สรุปของสรุปอีกทีค่ะก็แฟร์ๆกันทั้งสำหรับ Developer แล้วก็ทั้งฝั่งลูกค้าเองนะคะ Developer เนี่ยก็สร้างโครงการมาเนี่ยยังไงก็ยังอยากให้ลูกค้าโอนค่ะคือเราคงไม่ได้มีความสุขกับการที่เอ้ยเราได้ยึดเงินลูกค้าในขณะเดียวกันกับที่ถ้าเราเป็นลูกค้าเนี่ยเราก็คงคาดหวังว่าเราจะได้เข้าไปอยู่อาศัยไปใช้ชีวิตในที่ที่เราซื้อดังนั้นเนี่ยเริ่มต้นที่ดีค่ะวางแผนการเงินถ้าเกิดสมมติว่าเรายังไม่แน่ใจเนี่ยเข้าไป pre-approve กับทางแบงก์ดูก่อนได้ว่าเราเนี่ยมีคุณสมบัติหรือมี เอกสารหรืออะไร support มากพอที่จะทำให้เราได้กู้เงินไหมแล้วก็มีเงินมาจ่ายงวดสุดท้ายไหมและสุดท้ายค่ะ พยายามอ่านและทำความเข้าใจกับทุกเงื่อนไขในเอกสารสัญญาที่เราเซ็นเพื่อที่เราจะได้ไม่พลาดข้อใดข้อหนึ่งไป
สัญญาต้องเป็นสัญญา เซ็นอะไรกันไว้ ปฏิบัติตามทั้งคู่สบายใจที่สุดแล้วค่ะ ลดปัญหาด้วยนะคะ เดี๋ยวไว้ติดตามคอนเทนต์ดีๆกับทาง Property หนึ่งศูนย์หนึ่ง Thailand ได้ใหม่ สวัสดีค่ะ สำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่สนใจความรู้ดีๆจาก Property หนึ่งศูนย์หนึ่ง Thailand อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ได้ที่ช่องทางต่างๆของเรานะคะ